วันนี้มีความคืบหน้าของ นายเอิร์กนะฮะซึ่งโดนหมายจับไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็พบความเคลื่อนไหวนะครับว่าหนีจากประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะฮะ วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้เสียหายนะครับคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคุณลิลลี่ คนนี้เนี่ยเสียหายไป สามสิบ กว่าล้านนะฮะด้วยความที่เขามีจิตใจเมตตาเป็นคนใจดี และผู้ก่อเหตุในเอิร์กเนี่ยนะฮะก็ หาช่องฮะ หาช่องในการเจาะ ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อในเรื่องของการเข้าวงการ แต่การลวงเนี่ยคนอื่นๆนะครับก็จะ เปลี่ยนกันไปครับเช่นถ้าเกิดว่าไปคุยกับนักลงทุน นักลงทุนคนนี้อาจจะไม่ได้สนใจว่าเขาลงทุนอย่างอื่นอยู่แล้ว ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะหาอย่างอื่นมาทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อเช่นเรื่องของการลงทุนนาฬิกา หรือกระเป๋าอย่างนี้เป็นต้นณตอนนี้เนี่ยพอถูกออกหมายจับนะแน่นอนว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการฉ้อโกง ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะกบดานอยู่ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยให้เบาะแสว่าอาจจะมีการหนีต่อไปที่ดูไบหรือเปล่า เรื่องนี้ครับก็หวังว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับจะรีบดำเนินการคือส่งเป้าเรื่องของที่อยู่เนี่ยไปที่อัยการสูงสุดแล้วก็จะมีการดำเนินการประสานที่ต่างประเทศต่อไปกันด้วย ใครมีเบาะแสนะฮะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ